สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่นะครับของวันที่ 20นะครับ เมษายน 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับเป็นให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมไปลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์สีแดงสีแดงนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เรียกเข้ามาชมนะมาจดเลยนะครับจดเลยเดี๋ยวจะฆ่ายุงก่อนมันบินมากวนอยู่ จดไปเลยครับจดไปเลย เวลาจับไม้อันนี้มันหายหมดเลย มันรู้อ่ะคล้ายๆกับรู้แสดงว่าสมองมันก็มีเนาะกลัวตาย สมองมันคงจะเล็กนิดเดียวนะ ตัวมันก็เล็กด้วย แต่ก็คงจะ <laughs> สมองมันเล็กๆมันยังรู้จักหลบรู้จักอะไรนะ สมองคนใหญ่กว่าสมองยุงอีก <laughs> จดนะครับจดได้นะครับ เวลาเอาไม้ตบยุงมาวางไว้ข้างนอกมันจะบินมาทันทีเลยคล้ายๆกับว่า มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาเป็นยามให้กัน มาแอบเกาะดูแล้วก็ส่องคอยบอกสัญญาณประมาณนี้แหละคิดว่านะ จดเอานะครับโอเคนะทันนะจดไม่ทันก็ดูใหม่อีกสัก3 รอบก็ได้นะครับครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ครับสวัสดีครับ